ามารถเก็บข้อมูลจำนวนมากๆได้ แต่ข้อเสียของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลอดสุญญากาศก็คือ ตัวหลอดสุญญากาศนี่เองล่ะค่ะ เพราะยังคงมีขนาดใหญ่และต้องใช้กระแสไฟฟ้ามากทำให้คอมพิวเตอร์ในยุคนั้นมีราคาแพง ยุคต่อมาจึงมีการประดิษฐ์สิ่งที่มาแทนที่หลอดสุญญากาศก็คือทรานซิสเตอร์ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากันมากใช้กระแสไฟฟ้าน้อยและมีความคงทน ที่สำคัญก็คือทรานซิสเตอร์มีราคาถูกกว่าหลอดสุญญากาศมากทีเดียวค่ะทำให้ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์หันมาใช้ทรานซิสเตอร์กันทั้งหมด เครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆของบริษัท IBM ที่ใช้ทรานซิสเตอร์ก็คือ รุ่น IBM 1401 ที่มีขนาดเล็กแต่มีความสามารถในการทำงานมากขึ้น ผู้ซื้อสามารถซื้อได้ในราคาถูกทำให้คอมพิวเตอร์แพร่หลายมากในยุคนี้ ทางบริษัท IBM ยังคิดค้นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทรานซิสเตอร์ขนาดใหญ่ขึ้นอีกเรียกว่าเมนเฟรมซึ่งมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่าเครื่องเล็ก ประเทศไทยก็นำคอมพิวเตอร์ในยุคนี้เข้ามาใช้เช่นกันค่ะ คอมพิวเตอร์รุ่นแรกที่ใช้ในประเทศไทยก็คือคอมพิวเตอร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เข้ามาใช้ในการศึกษา ในเวลาเดียวกันที่สำนักงานสถิติแห่งชาติก็นำมาใช้ในการคำนวณสำมะโนประชากรด้วย คอมพิวเตอร์ในยุคนี้ยังส่งผลให้การวิจัยทางวิทยาศาสตร์พัฒนาอย่างรวดเร็วตามไปด้วย เช่น องค์การนาซาก็เริ่มนำคอมพิวเตอร์มาควบคุมการทำงานของยานอวกาศจนก้าวหน้ามาถึงปัจจุบัน เห็นไหมครับ เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเอง คอมพิวเตอร์ก็เข้ามามีส่วนร่วมในกิจการต่างๆ โดยเฉพาะในยุคทรานซิสเตอร์นี้นะครับ เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่า ในยุคต่อไปนั้น มีอะไรใหม่ๆเข้ามากันอีก คอมพิวเตอร์ในยุคต่อมายังคงก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ โดยการนำทรานซิสเตอร์หลายๆตัวมารวมกัน เพื่อเพิ่มความสามารถให้มากขึ้นอีก ทรานซิสเตอร์จำนวนมากนำมาต่อกันเป็นวงจร รวมอยู่บนแผ่นซิลิคอนขนาดเล็ก เรียกว่า IC ทำให้คอมพิวเตอร์ในยุคนี้มีชื่อเรียกว่ายุควงจรรวม การทำงานของ IC ช่วยให้คอมพิวเตอร์คิดคำนวณได้เป็นล้านล้านครั้งใน1วินาที มีหน่วยความจำมากขึ้น ในขณะที่อุปกรณ์เล็กลง และยังคงพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีฮาร์ดดิสก์ในการเก็บข้อมูลได้มาก และทำงานได้รวดเร็ว IC เป็นวงจรที่มีขนาดเล็กมาก ในยุคนี้ได้มีการผลิตมินิคอมพิวเตอร์ที่ใช้ IC เป็นส่วนประกอบ ซึ่งมีขนาดเล็กและขายดีมากทีเดียวค่ะ ยุคต่อมาก็มีการสร้างให้เป็นวงจรรวมที่มีขนาดใหญ่อยู่บนแผ่นซิลิคอน บรรจุทรานซิสเตอร์จำนวนเป็นล้านตัว วงจรนี้เรียกว่า วงจร VLSI ทำให้ยุคนี้มีชื่อเรียกว่ายุค VLSI ซึ่งนำมาผลิตเป็นไมโครโปรเซสเซอร์ใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กลงไปอีก เรียกว่าไมโครคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถที่จะมีขนาดเล็กได้มาก ขนาดใกล้เคียงกับฝ่ามือเรานี่เองค่ะ จากยุคนี้ก็เข้าสู่ยุคของเครือข่าย เมื่อคอมพิวเตอร์มีความสามารถสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็มีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย ทำงานกันเป็นกลุ่ม สามารถถ่ายโยงข้อมูลกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในสำนักงานเดียวกัน องค์กรเดียวกัน หรือจะเป็นเครือข่ายสากลต่อเชื่อมกันทั่วโลก ที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันจึงมีความสามารถมากและทำงานได้กับสื่อหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือวิดีโอก็ได้ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นสื่อผสม หรือที่รู้จักกันดีว่ามัลติมีเดียนั่นเองค่ะ นี่แหละครับ พัฒนาการอันก้าวหน้าล้ำยุคของคอมพิวเตอร์ ยังไม่หยุดแค่นี้ครับ คอมพิวเตอร์ยังคงมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ตื่นเต้นกันเสมอครับ ไม่แน่นะครับ ต่อไปในบ้านของเรา ทุกอย่างอาจจะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยก็เป็นได้ คอมพิวเตอร์นั้นมีผลต่อโลกอนาคตแน่นอนครับ เจอกันในบทเรียนหน้ากับมิสเตอร์คอมผู้ช่วยของน้องๆทุกคนครับ บ๊ายบาย